ตั๋วฮ้ายอย่างฮาตอนที่สี่สิบสามนะครับ เอ่อสำหรับท่านที่อยากให้ลุง โตโน่อ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ ปัญหาหลักปัญหาใหญ่ๆก็คือ หาไฟล์ต้นฉบับเพื่อมาอ่านไม่ได้ <laughs> บางไฟล์นี่ไปดูตามเว็บบิตที่เขาให้โหลดอ่ะมันก็ไม่มีคนปล่อยอ่ะเนาะ เข้าไปดูในอะไรนะโฟร์แชร์อะไรแชร์แชร์มันก็โหลดไม่ได้โหลดไม่ได้อ่ะ เรื่องในมือมีจริงๆอ่ะมันก็ มันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เนาะ เมื่อตอนเที่ยงก็ไปเดินดูที่ ซี เอ็ด ก็ได้มาสองเรื่อง นะครับอืมได้ อะไรอ่ะ ได้ นักรบพเนจรสุดขอบฟ้ามา กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อีกเรื่องก็คือเหตุใดภรรยาข้าช่างน่าตีนักสามเล่มจบ ส่วนเรื่องนักรบพเนจรนี่สองเล่มจบนะครับแล้วก็ไปด้อมๆมองๆที่ ซี เอ็ด เท่าที่เห็นมีวางแผงอยู่ก็มีอ่า มีเรื่องอะไรนะ ปีนั้นที่ข้าคะนึงถึง นะครับ ปีนั้นที่ข้าคะนึงถึงแล้วก็หนังอีกเรื่องอะไรนะ ล่ารักสลักร้ายดนฮอนมี สามีดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เหตุใดภรรยาข้าช่างน่าตีนักอ่ะอันนี้เราซื้อมาแล้วนี่หว่า <laughs> เนี่ยครับไอ้ที่มันมีอยู่ เพราะว่าเราไปหาไฟล์พวกไฟล์ พี ดี เอฟ อะไรเนี่ยหายากไม่ค่อยมี จำเป็นต้องควักกระเป๋าลงทุนไปซื้อเอามานะครับ บางเรื่องก็ต้องเสี่ยงในการจะถูกแบนบ้าง เรียกอะไรนะ copyright strike อะครับต้องพยายามบางครั้งก็เราจะอ่านชื่อเรื่องเต็มๆก็ไม่ได้นะครับอย่างเรื่องตัวร้ายเนี่ยลุงก็เลี่ยงๆไปอ่านว่าเป็นคนร้ายมั่งเป็นผู้ร้ายมั่งคนเลวมั่งเนี่ยเนาะก็น่าจะเข้าใจกันอยู่โอเคนะครับตอนที่สามสิบเท่าไหร่แล้วไม่ใช่ ตอนที่สี่สิบ สองเปล่าโอ้ยลืมแล้วตอนที่อะไรวะเนี่ยตอนที่สี่สิบสามอ่าเป็นตอนต่อเนื่องจากชุดนี้แหละพ่อพ่อลูกปะทะกันนะครับ ตอนที่สี่สิบ สามเขายกมือเป็นเชิงบอกให้จูจื้อหลางลุกขึ้นกล่าวง่ายๆว่าแต่เจ้ายังไม่ต้องเสียใจไปจะต้องมีสักวันที่เจ้ายศเขาเสินรู้ซึ้งถึงความดีที่เจ้ามีต่อเขาอีกไม่นานหรอกเทียนหลังจินมองไกลไปที่เส้นขอบฟ้ายามราตรีพึมพำว่าแต่คิดไม่ถึงจริงๆเจ้ายศเขาเสินกับชอบคนเยอะๆแต่ละครั้งจะต้องมีอย่างน้อยสามคนหรือ <gasps> แซนด์วิช ความรู้สึกของจูจูหลางที่เดิมทีสับสนว่าวุ่นราวกับถูกลมหอบหายเกลี้ยงไปชั่วอึดใจ แอบรักเขา อยู่ข้างเดียว หมู่นี้จินช่างคงไปอ่านหนังสือภาพแปลกๆที่แพร่หลายอยู่ในภพมนุษย์มาอีกเป็นแน่ คนทั้งสามท่องกระบี่มุ่งตรงไปยังพื้นที่ชายแดนหลิวชิงเกอไม่คิดว่าเฉินชิงชิวจะพาลั่วปิงเหอมาด้วยจึงกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าเจ้าฉุดเขาขึ้นมาทำไมทำไมถึงได้อยู่กับเขา ระหว่างหลิวชิงเกอกับลั่วปิงเหอมีความแค้นฝังลึกเฉินชิงชิวไม่อาจอธิบายได้ในเวลาอันสั้นกล่าวคร่าวๆว่า นี่มันก็มีสาเหตุอยู่ ลั่วปิงเหอเห็นว่าเฉินชิงชิวไม่ได้คัดค้านกับคำว่าอยู่กับเขาก็หน้าบานมุมปากยกโค้งขึ้นหลิวชิงเกอเห็นเขาอยู่ๆก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่โดยไม่มีสาเหตุมือก็เตรียมทำท่าวาดคาถาทันที ระหว่างนิ้วมีพลังทิพย์แลบแป๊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 บกล่าวอย่างระแวงว่าเฉินชิงชิวเจ้ามานี่ ลั่วปิงเหอปิ่นเปลี่ยนสีหน้ารวดเร็วยิ่งกว่าพลิกตำราเมื่อกี้ยังดูนุ่มนวลอ่อนโยนอยู่เลยวินาทีต่อมาก็ทำหน้าตาล้อเลียนกอดเอวเฉิงชิงชิวเสียแน่นหนึบเดิมทีเขาก็เกาะแน่นอยู่แล้วพอกอดแรงขึ้นเช่นนี้เฉิงชิงชิวก็แทบหายใจไม่ออกเอามือตีมือเขาเสียงดัง แปะก่อนกล่าวว่าศิษย์น้องหลิวเรื่องนี้พูดไปแล้วซับซ้อนยิ่งนักตอนนี้พวกเราไปกันก่อนเถอะกลับไปแล้วข้าจะค่อยๆเล่าให้เจ้าฟังเจ้าเชื่อข้าไปก่อนก็แล้วกันนะหลิวชิงเกอกล่าวข้าเชื่อเจ้าแต่ข้าไม่เชื่อเขาเฉินชิงชิวกล่าวอย่างไม่คิดอะไรมากข้าเชื่อเขาเอา หลิวชิงเกอคิ้วกระตุกกล่าวเสียงขรึมว่าเมื่อก่อนที่เจ้าเชื่อเขาเจ้าลงเอยอย่างไรเล่า รอยยิ้มบางๆของลั่วปิงเหอแฝงแววเชื่อเฉือนอย่างที่เรียกกันว่าซ่อนเข็มไว้ในสำลีจากนั้นเอ่ยน้ำเสียงไม่ทุกข์ไม่ร้อนว่าซูจุนก็บอกว่าเชื่อข้าแล้วยังไงล่ะท่านยังจะพูดจาเหลวไหลอะไรอีก นี่ก็คือยังต่อยตีกันไม่สะใจใช่ไหมเฉินชิงชิวดุทำไมถึงพูดเช่นนี้กับอาจารย์อาหลิวชิงเกอปกติก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วไม่ว่าเขาพูดเหลวไหลได้ยังไงเขาไม่เคยพูดเหลวไหลจริงๆนั่นแหละ ซัดพลังตูมเลย แต่นี่เป็นการเดินทางกลางอากาศนะสู้กันบนกระบี่นี่สนุกมากหรือไงโปรดคำนึงถึงความปลอดภัยความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งสิครับกรุณารัดเข็มขัดและนั่งประจำจำที่ปรับพนักพิงให้ตรงนะครับเฉินชิงชิวเบี่ยงเส้นทางการบินออกไปนึกว่าน่าจะหลบพ้นแล้วลั่วปิงเหอที่อยู่ข้างหลังกับครางออกมาทีหนึ่ง เฉินชิงชิวหันกลับไปถามว่าเป็นอะไรไปโดนจริงอะดิลั่วปิงเหอส่ายหน้าตอบว่าไม่เป็นไรไม่เจ็บขอรับตามหลักแล้วต่อให้โดนพลังซัดใส่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนี่นาเฉินชิงชิวมองเขาอย่างละเอียดรู้สึกว่าตรงตราประทับที่หว่างคิ้วเขามีไอดำขุ่น ขุมหนึ่งอยู่จริงๆจึงพึมพำว่าสีหน้าเจ้าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ น้ำเสียงลั่วปิงเหออ่อนล้าทว่ากล่าวอย่างนุ่มนวล มิกกี้พอสู้กันเสร็จรู้สึกมึนๆเล็กน้อยเลยเวียนหัว แต่ไม่มีอะไรขอรับ ขอแค่พลังโจมตีขุมหนึ่งเท่านั้น ก็แค่พลังโจมตีขุมหนึ่งเท่านั้น ความมุ่งมั่นของหลิวชิงเกอที่จะสู้กับเขาชนิดเลือดสาดให้ถึงที่สุดดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สู้กันมาไม่รู้กี่ครั้งเจอพลังโจมตีขุมเดียวเวียนหัวเลยหรือ หลิวชิงเกอสั่งเสินชิงชิวเจ้าหลีกไป เสินชิงชิวรีบยิ้มเป็นเชิงขออภัยเกลี้ยกล่อมว่าศิษย์น้องหลิวก่อนหน้านี้เขาได้รับบาดเจ็บมาเพิ่งจะหายดีเจ้าก็อย่าลดตัวไปทะเลาะกับเขาเลย เขาไม่รู้ประสีประสาหากล่วงเกินเจ้าข้าขออภัยแทนเขาก็แล้วกัน สีหน้าหลิวชิงเกอไม่ค่อยจะดีนักเสินชิงชิวกล่าวอีกว่าเมื่อก่อนเขาทำผิดมาไม่น้อยวันหน้าจะไม่ทำแล้วข้าจะอบรมสั่งสอนเขาให้มากๆให้ดีๆเข้าไว้ ในที่สุดหลิวชิงเกอก็หน้าเขียวเจ้าเชื่อเขาจริงๆเหรอเสินชิงชิวใจฝ่อหลิวปิงเกอ จะหลิวปิงเกอ ลั่วปิงเหอยังกอดเอวเขาอยู่ทำหน้ากระวนกระวายเหมือนกำลังรอคำตอบของเขาพูดตามจริงแล้วเมื่อก่อนเขาไม่เคยเชื่อใจลั่วปิงเหอเลยดังนั้นจึงทำร้ายอีกฝ่ายโดยไม่ตั้งใจมาตลอดเรื่องมาถึงป่านนี้แล้วเฉินชิงชิวกล่าวว่าอย่างไรก็ขอเชื่อไว้ก่อนดีว่า เชื่อไว้ก็ไม่เสียหายนี่ ลูกหลานในบ้านไม่เข้าใจเรื่องราวผู้ใหญ่ก็วางตัวลำบากเฉินชิงชิวทำใจดีสู้เสือกล่าวว่า ไม่เจอกันมาพักหนึ่งศิษย์น้องหลิวพลังฝึกปรือยิ่งก้าวหน้าใหญ่แล้วนะหลิวชิงเกอเชิดคางไปปิดด่านฝึกวิชาเพิ่งจะออกมานะสิศิษย์เพ่ ตอนที่ลั่วปิงเหอไปปิดล้อมชางสยงซานหลิวชิงเกอได้กล่าวไว้ว่าฝากไว้ก่อนเถอะตกลงไปปิดด่านฝึกวิชาเพิ่มมาจริงๆเพิ่งออกจากด่านก็มาช่วยคนเลยเฉินชิงชิวเอามือลูบจมูกในใจรู้สึกว่าแค่พูดขอบคุณเหมือนจะไม่พอเลยโพล่งออกไปว่าเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าต้องมาช่วยข้าที่แดนใต้ ที่แท้พอหลิวชิงเกอออกจากด่านก็ตรงดิ่งไปที่แดนเหนือของภพมารซึ่งเป็นแดนของลั่วปิงเหอตะลุยฝ่าไปตลอดทางทำเอาเผ่ามารกระเจิดกระเจิงระสามระสายผลปรากฏว่าเฉินชิงชิวไม่อยู่ที่นั่นลั่วปิงเหอก็ไม่อยู่ว่ากันว่าลั่วปิงเหอกลับมาเที่ยวหนึ่งอย่างรีบร้อนแล้วผุนผันออกไปอีกหลิวชิงเกอจึงจับตัวนางมารผู้หนึ่งชื่อซาซาอะไรสักอย่างมาซักถามซาหัวหลิง ทว่าวิธีการซักถามของไปจันเฟิงก็คือ ซ้อมทุบตีข่วนตุ้ยทุ่งน้อยต่อยเบ้าตา อยู่ที่ทุบตีหนักมากน้อยเท่านั้นพี่หลิวผู้ยิ่งใหญ่ไม่ถนัดเรื่องทุบตีผู้หญิงส่วนซาหัวหลิงก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่รับมือได้ง่ายเลยถามไม่ได้ความอะไรสักกระแบะเดียว ดีที่ไปเจอเอาช่างชิงหัวที่วันๆกินอิ่มแล้วว่างไม่มีอะไรทำเลยออกมาเดินเพ่นพ่านเข้า กับคนพักพันนี้หลิวชิงเกอไม่จำเป็นต้องยั้งมือไว้ไมตรีแค่เงื้อหมัดเขาก็พรั่งพรูออกมาหมดสิ้น ร่ายไปตั้งแต่อาหารการกินของเสิงชิงชิวตอนอยู่ภพมาร แต่ละวันใช้เวลาพักผ่อนหย่อนใจอย่างไรไปจนถึงเรื่องสำคัญอย่างถูกจับตัวไปแดนใต้ หลังจากซักถามได้คำตอบมาแล้ว หลิวชิงเกอก็หมายเอาตัวคนทรยศผู้นี้ไปสำรวจเสีย คิดไม่ถึงว่าช่างชิงหัวกับกอดขาอาหลิวชิงเกอร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายอยู่นานแสนนานสาบานแล้วสาบานอีกว่าที่ทำลงไปเพราะความจำใจและจากนี้ไปจะกลับเนื้อกลับตัวใหม่จนเสียงคร่ำครวญของเขาชักนำโม่เป่ยจินออกมาทั้งสองต่อสู้กันยกหนึ่งทำอำวังใต้ดินของลั่วปิงเหอพังเสียหายไปกว่าครึ่งจึงล่าช้าออกไปอีก เส้นทางที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและปัจจัยอันพลิกผันนี้คือเส้นทางของพี่ พี่หลิวเตอร์หัวผู้ยิ่งใหญ่ในช่วงวันนี้นี่เองสิ้นเปลืองแรงกายแรงใจขนาดนี้หลิวชิงเกอผู้เป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้ยิ่งกว่าพี่ชายแท้ๆเสียอีกนะเนี่ย หลังเสิงชิงชิวทำหน้าแสดงออกความซาบซึ้งออกไปก็เปลี่ยนหัวข้อมากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังศิษย์น้องหลิวข้ามีเรื่องสำคัญที่บอกเจ้า หลิวชิงเกอกล่าวว่าเจ้าว่ามา เฉินชิงชิวถามว่าเจ้ารู้จักเทียนหลางจินหรือไม่ สำหรับซิวซื่อผู้ฝึกวิชาเซียนแล้วชื่อนี้กล่าวได้ว่าเป็นตำนานหลายปีก่อนเทียนหลางจินถูกสี่สำนักใหญ่รวมตัวรวมกำลังกันสะกดไว้ในใต้บรรพตน้ำค้างขาวสำนักซางสยงซานแม้เป็นกำลังหลักด้วยเช่นกันแต่ผู้เข้าร่วมล้วนเป็นเจ้ายอดเขารุ่นก่อนในบรรดาเจ้ายอดเขาของชางสยงซานในปัจจุบันมีแต่เย่ชิงหยวนที่ในเวลานั้นเข้าร่วมการต่อสู้ในฐานะหัวหน้าศิษย์สยงติ่งเฟิงและอาศัยกระบี่เสียนสู้สำแดงฝีมืออันโดดเด่นจึงกลายเป็นผู้มีบทบาทสำคัญเรื่องเหล่านี้หลิวชิงเกอไม่มีทางไม่รู้แน่นอนที่เป็นราชาคนก่อนของพ่อมารนะหรือกายเนื้อของเขาแหลกสลายไปเจ็ดแปดปีแล้วนี่เฉินชิงชิวว่ากายเนื้อแหลกสลายไม่ได้หมายความว่าตายและมีความเป็นไปได้ว่าเปลี่ยนคราบร่างแล้วหลิวชิงเกอเลิกคิ้วข้างหนึ่งเหมือนอย่างเจ้านะหรือ เฉินชิงชิวละอายใจไอเคาะแคะ <coughs> ถูกต้องแล้วศิษย์น้องหลิวชิงเกอไม่ติดใจเอาความถามต่อเขาออกมาแล้วจากนั้นล่ะ เฉินชิงชิวตอบเทียนหลังจีนวางแผนจะรวมภพมารกับภพมนุษย์เข้าไว้ด้วยกันหมายความว่าเขาคิดจะโจมตีภพมนุษย์หรือเฉินชิงชิวหรือว่าคนทั่วไปมักสับสนสับสนกับแนวคิดสองอย่างนี้พูดว่ารวมไว้ด้วยกันคนส่วนใหญ่จะนึกว่าหมายถึงรวบให้เป็นหนึ่งเดียวแต่ความจริงแล้วที่เทียนหลังจินตั้งใจจะใช้กระบี่ชินหมัวมากระทำนั้นแค่มีความหมายตรงตามตัวอักษรของคำว่ารวบรวมเข้าด้วยกันเฉยๆงงไหม ภพมารกับภพมนุษย์ก็เหมือนอยู่บนกระดาษแผ่นเดียวกันแต่คนละหน้าต่างอยู่กันคนละมิติเอาพู่กันวาดภาพลงบนหน้ากระดาษจะวาดให้ยืดยาวออกไปสักแค่ไหนภาพก็ไม่มีทางยาวไปถึงด้านหลังได้แต่กระบี่ชินหมัวสามารถเอาด้านหน้ากับด้านหลังของกระดาษแผ่นนี้มาอยู่ในระนาบเดียวกันได้ตัวอย่างเช่นบนแผ่นดินใหญ่ของภพมนุษย์มีแม่น้ำหลัว ภพมารมีเทือกเขาฝังกระดูก สถานที่สองแห่งนี้อยู่คนละมิติกัน แต่ในนิยายดั้งเดิมลั่วปิงเหอใช้จินหมัวเป็นกุญแจ หลังจากเอาสองภพรวมเข้าด้วยกัน เทือกเขาฝังกระดูกก็ถูกนำมาวางไว้กลางแม่น้ำลั่ว กลายเป็นเกาะแห่งหนึ่ง หลังจากอธิบายคร่าวๆหลิวชิงเกอก็ขมวดคิ้วเรื่องแบบนี้สามารถทำได้จริงๆเหรอ แน่นอนว่าทำได้จริง ในนิยายดั้งเดิมลั่วปิงเหอก็ทำสำเร็จมาแล้วเฉินชิงชิวพยักหน้าอย่างหนักแน่น หลิวชิงเกอครุ่นคิดแล้วเอ่ยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก จำต้องมีหลักฐานจึงจะสามารถชักจูงให้ทุกสำนักยอมเชื่อได้ หากต้องการหลักฐานจริงๆก็ยังไม่มีนั่นแหละ ขณะที่เฉินชิงชิวกำลังนึกปวดหัวอยู่ เวลานี้เองลั่วปิงเหอที่นิ่งเงียบมาครึ่งค่อนวัน อยู่ๆก็พูดขึ้นว่า ซูจุนทำไมไม่ถามข้าเล่า เฉินชิงชิวไม่ทันได้ตอบ หลิวชิงเกอก็ชิงตัดหน้าทำเสียง สองสามที สาเหตุที่เขาเค้นเสียงใส่นั้นพอเข้าใจได้อยู่ ลั่วปิงเหอมีสายเลือดของเผ่ามาร ประกอบกับทุกสำนักต่างโกรธขึงเขาอยู่ก่อนแล้ว ชื่อเสียงฉาวโฉ่วังห้วนฮวาถูกเขาทำเสียกลายเป็นลัทธินอกรีตไป แม้ความจริงแล้ววังห้วนฮวาภายใต้การนำของเขาจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม แต่สี่สำนักใหญ่ก็เตะวังห้วนฮวาจากทีมไปเรียบร้อยแล้ว ชื่อเสียงในฐานะที่เป็นสำนักฝ่ายธรรมะเลยไม่เหลือ เป็นเรื่องช่วยไม่ได้จริงๆ ดังนั้นถามเขาเกรงว่าคงไม่ได้ประโยชน์อะไรมั้ง เรื่องนี้เสิงชิงชิวเข้าใจดี แต่ไม่อาจพูดออกไปได้ เพราะไม่รู้ว่าหัวใจที่บอบบางของลั่วปิงเหอจะแหลกสลายไปอีกสักเพียงไหน เขาหัวเราะแห้งสองสามทียังไม่ทันหัวเราะเสร็จ ที่ไหล่ก็รู้สึกหนักขึ้นมานิดๆกระทันหัน ศีรษะของลั่วปิงเหอซบลงมาบนบ่าซ้ายของเขาเบาๆ บ่าขวาเขายังว่างนะครับ เฉินชิงชิวนึกว่าเขากำลังออดอ้อนขึ้นมาอีกเลยสะบัดทีหนึ่ง แต่พอดูดีๆ ดวงตาลั่วปิงเหอกลับปิดสนิทท่าทางจะหลับลึก ยืนยืนอยู่ก็อุตส่าห์หลับได้ทั้งที่เมื่อกี้ยังพูดเจ้ยเจ้าเป็นลูกนกลูกกาอยู่เลย เฉินชิงชิวพลิกมือไปจับแขนเอาไว้มั่นกันไม่ให้เขาตกลงไปจากกระบี่เรียกเบาๆว่า อาลั่วอาลั่วลั่วปิงเหอ ไม่มีเสียงตอบเว้นจังหวะครู่หนึ่งเฉินชิงชิวก็เปลี่ยนมาเรียกด้วยเสียงที่เบาลงไปอีก ปิงเหอ ปิงเหอ เรียกไปสองทีเขาจึงค่อยๆลืมตาขึ้นเฉินชิงชิวเห็นเขาตราปือก็ถามอย่างอดไม่ได้ เจ้าคงเหนื่อยมากเลยกระมัง ออกจากสุสานศักดิ์สิทธิ์มาไม่ทันจากกี่วัน มาได้ไม่ทันจากกี่วัน ถึงบาดแผลมากมายของลั่วปิงเหอจะหายดีแล้วอย่างรวดเร็ว แต่น่าจะมีผลตกค้างอยู่บ้าง อาการสลึมสลืออาจเกิดขึ้นได้ลั่วปิงเหอส่ายหน้า ไม่เหนื่อยขอรับเฉินชิงชิวขบคิดอยู่ครู่หนึ่งก็หันไปหาหลิวชิงเกอที่กอดอก จ้องมองมาด้วยสายตาเย็นชา ศิษย์น้องหลิวพอข้ามพื้นที่ชายแดนแล้วมิสู้เจ้าล่วงหน้ากับจางสยงซานไปบอกศิษย์พี่เจ้าสำนักให้เชิญทุกสำนักมาหารือกันก่อนดีกว่า หลิวชิงเกอเบิกตาโต แล้วเจ้าล่ะเฉินชิงชิวกล่าวว่าข้าอาจกลับไปช้าหน่อย ลั่วลั่วปิงเหอเป็นเช่นนี้ข้าว่าพักผ่อนสักครู่และค่อยเดินทางต่อจะดีกว่า หลิวชิงเกอกล่าวเสียงหนักที่ข้ามาก็เพื่อก็เพื่อพาพวกเจ้ากลับบ้านไป ผิดผิด <laughs> หลิวชิงเกอกล่าวเสียงหนักที่ข้ามาก็เพื่อพาพวกเจ้ากลับไปเฉินชิงชิวลังเลลั่วปิงเหอไม่พูดไม่จาก้มหน้าก้มตาเสียจนดูน่าสงสารเฉินชิงชิวกล่าวอีกว่างั้นก็คืนเดียวนะ หลิวชิงเกอมองลั่วปิงเหอที่อิงแอบอยู่ด้านหลังเฉินชิงชิวกล่าวเสียงเข้ม คืนเดียวก็ไม่ได้ งั้นเอาไงดีล่ะหลังจากหนึ่งชั่วยามคนทั้งสามก็ข้ามพื้นที่ชายแดนมาหยุดอยู่หน้าประตูโรงเตี๊ยมที่ใหญ่ที่สุดในเมือง เมืองนี้อยู่ไกลจากจงหยวนสำนักผู้ฝึกวิชาเซียนที่นี่ส่วนใหญ่ล้วนเป็นสำนักปลาซิวปลาสร้อยน้อยนักจะได้เห็นบุคคลที่งามสง่าเปี่ยมราศีมีกลิ่นอายเซียนเช่นนี้ปรากฏตัวให้เห็นแถมยังมาทีเดียวกันสามคนพวกเรามากันที่สามคนไม่ใช่สามแม่ครัวนะครับแต่เป็นสามพ่อครัวแต่ละคนยังหน้าตาดีจึงมีคนไม่น้อยหยุดมุงดูพวกเขาหลิวชิงเกอเดินหน้าเชิดกุมเฉินหลวนก้าวข้ามธรณีประตูนำเข้าไปก่อน ห้องโถงใหญ่ตกแต่งอย่างหรูหราโอ่อ่ากว้างขวางเซียวเอ้อในร้านรีบวิ่งเข้ามาต้อนรับพวกเขาทันทีเฉินชิงชิวกล่าวว่าศิษย์น้องหลิวเจ้าจะอยู่กับพวกข้าจริงๆนะเหรอ เขามักรู้สึกว่าหลิวชิงเกอเป็นคนประเภทไม่กินอาหารหยาบๆพื้นๆของพวกมนุษย์เดินดินไม่จำเป็นต้องหลับต้องนอนถ้าจะนอนก็นอนบนแท่นทิพย์ประเภทมีไอเมฆห้อมล้อมอะไรแบบนั้น หลิวชิงเกอยืดอกกอดกระบี่เก่าเย็นชาว่าไม่ไหวไม่วางใจ เขาเหลือบตาขึ้นสบเข้ากับลั่วปิงเหอที่อยู่ด้านหลังเสินชิงชิวพอดีเลยแค่นเสียงสองทีไม่พูดอะไรอีกครั้นชำเลืองมองด้วยหางตาเห็นมุมปากของลั่วปิงเหอเยิ้มยิ้มหยันประกายตาไม่เป็นมิตรแทบทะลักออกมาก็เดือดดาลทันทีเส้นเอ็นเคี้ยวๆบนหลังมือที่กำเฉินหลวนอยู่ปูดโปนสินชิงชิวเห็นดังนั้นจึงรีบกล่าวมีอะไรพูดกันดีๆไม่ต้องโกรธกันและหันไปอีกทีก็เห็นลั่วปิงเหอกระพริบตาปริบๆริมฝีปากออกจะซีดอยู่บ้าง เซียวเอ้อกล่าวยิ้มยิ้มต้องการห้องพักหรือขอรับลั่วชิงเกอหลิวชิงเกอเป็นพวกไม่สนใจมนุษย์ลั่วปิงเหอก็ทำท่าจะล้มลงไปได้ทุกเมื่อเฉินชิงชิวได้แต่ออกหน้าเสียเองถูกต้อง เซียวเอ้อถามต้องการกี่ห้องขอรับเฉินชิงชิวตอบว่าสาม ลั่วปิงเหอขัดขึ้นสองห้อง บนหน้าหลิวชิงเกอแทบเขียนออกมาเป็นตัวอักษรว่าชั่วช้าสาละเลว ลั่วปิงเหอกล่าวกับเด็กรับใช้อย่างเป็นกันเองว่ารบกวนเปิดห้องพักสองห้องขอบใจ หลิวชิงเกอกล่าวว่าสามห้องลั่วปิงเหอหัวเราะย้อนถามว่าขอถามหน่อยใครเป็นคนออกเงิน เฉินชิงชิวกับหลิวชิงเกอ เงียบ เฉินชิงชิวนั้นไม่ต้องพูดเลยเพิ่งออกจากรังปีศาจมาจะมีของพันนี้ติดตัวได้อย่างไรหลิวชิงเกอยิ่งไม่มีทางท่านเทพที่ไม่กินอาหารหยาบๆพื้นๆของพวกมนุษย์เช่นนี้ทั้งยังเข็นฆ่ามาตลอดทางจะจำได้ที่ไหนว่าต้องพกเงินติดตัว โอ้ยท่านเทพ ลั่วปิงเหอกล่าวช้าๆว่าก็คือข้าแต่ข้ามีเงินมาไม่พอดังนั้นสองห้องเฉินชิงชิวกล่าวศิษย์น้องหลิวเจ้าอย่าลดตัวไปทะเลาะกับเขาเลย เขาไม่รู้ว่าลั่วปิงเหอจงใจหรือเปล่าตอนนี้เฉินชิงชิวไม่กล้าสรุปเอาเองแล้วปัญหานี้แก้ไม่ตกจริงๆหากไม่มีเงินไม่ว่ายังไงก็เอากับหลี่ชิวหยาและชินหลวนไปจำนำไม่ได้อยู่แล้ว หลังรับแผ่นป้ายประจำห้องมาตอนเดินขึ้นข้างบนหลิวชิงเกอเดินนำหน้าเฉินชิงชิวที่เดินตรงกลางหันหน้ากลับไปกูอย่างไม่มีทางเลือกต่อไปหากเจ้ายังทำให้อาจารย์อาหลิวโมโหเช่นนี้อีกจะเอาเจ้าไปขายเกณฑ์ ลั่วปิงเหอเงยหน้าขึ้นตัดพ้อซูจุนชอบใจร้ายกับข้าอยู่เรื่อยเลยหลิวชิงเกอที่นำหน้าอยู่หันหลังกลับมองแวบหนึ่งทำหน้าหงิกหน้างอแทบอยากเอาไอ้คนคู่นี้ที่ขัดต่อประเพณีและศีลธรรมไปสับให้เป็นหมื่นๆชิ้นให้ปล่อยให้นกให้กามันจิกกินเสียสิ้นซาก แล้วเอาคนหนึ่งไปฝังบนยอดเขาเอาอีกคนที่เกลียดชังเข้ากระดูกดำก็เอาไปโยนลงก้นทะเล สองห้องนี้อยู่ติดกันใครจะนอนกับใครเป็นปัญหาใหญ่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 หลิวชิงเกอมีความคิดของตัวเองลั่วปิงเหอผู้นี้ความคิดและการกระทำไม่เหมือนผู้คนทั่วไปชั่วช้าสามานแม้แต่ศพก็กอดมาได้ถึงห้าปีแอบจี้จ้ากับศพมาห้าปี ตอนนี้คนตัวเป็นๆมาอยู่ตรงหน้านี่แล้วจะปล่อยให้เขาสมใจได้เหรอ ยังไงก็ต้องเป็นกอขอคอหน่อยละเว้ยกอขอคอก้างขวางคอ ในอากาศราวกับมีสะเก็ดไฟปะทุแล่นเปรี้ยเสินชิงชิวใจเย็นไม่เต้นตามเขาเปิดประตูเข้าไปในห้องแล้วปิดประตูปัง เมื่อปิดประตูแล้วก็แง้มออกมานิดหนึ่งกล่าวเสียงเป็นงานเป็นการว่าพวกเจ้าสองคนก็พักผ่อนเถอะสะเก็ดไฟค้างแข็งกลางอากาศในพริบตาฮะ หลิวชิงเกอนี่ อึ้งอิมกีหน้าผากรวบปิงเหอเออ เมฆดำตั้งเขาทำไมซูจุนซูจุนเขาจะฆ่าข้านะ เสินชิงชิวเอานิ้วชี้หน้าหลิวชิงเกอเจ้าตีเขาได้แต่อย่าเอาให้ถึงตายก็พอ ล้อเล่นหรือเปล่าอ่ะเขาจะกล้านอนห้องเดียวกับลั่วปิงเหอได้ยังไงแมนแท้ตรงเหนียวทั้งแท่งกับแมนแบบเฉียงเฉียงเอียงเอียงอยู่ห้องเดียวกันยามดึกหาที่ตายนะสิแน่นอนเสิงชิงเจียวคิดว่าตนเองเป็นแมนแท้ทั้งแท่งที่อ่านนิยายฮาเร็มอย่างเทพมารอหังการก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนอยู่แล้ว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  ที่เขาไม่กล้านอนห้องเดียวกับหลิวชิงเกออีกเหมือนกัน ทั้งเขาไม่กล้านอนห้องเดียวกับหลิวชิงเกออีกเหมือนกันถึงแม้พี่หลิวผู้ยิ่งใหญ่จะเป็นชายแท้ยิ่งกว่าแท้จะเป็นหลิวเตอร์หัวที่จริงแท้ที่สุดนับแต่อดีตจนปัจจุบันของชางสยงซาน แท้ขนาดฟ้าดินเป็นพยานเคียงคู่กับอาทิตย์จันทราแต่หากลั่วปิงเหอหึงโหดขึ้นมาคงไม่ดีแน่ สรุปแล้วสนชิงชิวกล่าวอย่างชื่นมื่นว่าเอาตามนี้แหละ ลั่วปิงเหออดครวญซือจุนซือจุนท่านทำเช่นนี้ได้ลงคอเหรอ สนชิงชิวหัวเราะ ปิดประตูอย่างเฉียบขาดปล่อยให้คนทั้งคู่ยืนตัวแข็งเป็นหินอยู่ตรงทางเดินข้างนอกนั่นเอง ตอนแรกพอเห็นลั่วปิงเหอร่างกายอ่อนเพลียถึงได้ตัดสินใจหาที่พักดูไปแล้วสีหน้าเขาดีเอามากๆเลยแหละห่วงไปเองแท้ๆเลยเราหลังจากอาบน้ำชำระกายเสร็จเฉินชิงชิวเปลี่ยนมาสวมเสื้อตัวกลางที่แห้งสะอาดอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำมองไปเห็นบนโต๊ะข้างหน้าต่างมีหนังสือเล่มเล็กวางเรียงกันอยู่ หน้าปกวาดได้ฉวัดเฉวียน เสียจนอ่านชื่อหนังสือไม่ออกแถมยังมีหมายเลขหนึ่ง สอง สามกำกับไว้จึงดึงออกมาเล่มหนึ่งแล้วเอามานั่งพิงหัวเตียงอ่าน เท่าที่เปิดอ่านคร่าวๆถ้อยคำในหนังสือเล่มนี้เขียนได้อย่างไพเราะสละสลวยข้อความชวนประทับใจและยังมีภาพประกอบที่งดงามเฉินชิงชิวกำลังจะลองอ่านให้ละเอียดระบบที่หายไปนานก็โผล่เข้ามาเจ้ยแจ้ว ปิงปอง สวัสดีค่ะประกาศข้อที่หนึ่งค่าความฟินเกินตัวเลขที่กำหนดบรรลุเงื่อนไขทำให้ไอเทมสำคัญ drop โปรดเตรียมตัวให้พร้อมในการเก็บหากตอน drop ไม่อาจเก็บได้ทันไอเทมนี้จะถูกยกเลิกปองปิ้ง ไอเทมสำคัญจี้กวนอิมหยกปลอมที่ขจัดค่าความโกรธได้ ห้าพัน แต้มนะเหรอ สนจิงชิวเอาหนังสือในมือโยนไว้ข้างๆเดี๋ยวก่อนสิค่าความฟินเกินตัวเลขที่กำหนดบรรลุเงื่อนไขทำให้ไอเทมสำคัญ drop ก็หมายความว่าหากก่อนหน้านั้นค่าความฟินยังไม่ถึงที่กำหนดไอเทมสำคัญก็ยังเอามาใช้ไม่ได้งั้นเหรอ ปิ้งปอง เข้าใจถูกต้องแล้วปองปิ้งถ้าอย่างนั้นก่อนหน้านี้ที่ถามว่าจะเปิดใช้ไอเทมสำคัญหรือไม่มันจะถามให้ได้อะไรขึ้นมาวะกดใช้งานแต่เงื่อนไขยังไม่ผ่านมันก็ต้องใช้ตัวสร้างสถานการณ์อยู่ดีไม่ใช่เหรอ อีกอย่างไอเทมนี้ความจริงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วป่ะเฉินชิงชิวรู้สึกว่าในตอนนี้ต่อให้เขาไม่ไปวุ่นวายกับลั่วปิงเหอขอเพียงไม่ไปวุ่นวายกับคนอื่นค่าความโกรธของพระเอกก็จะไม่เพิ่มขึ้นมาและต่อให้เขาจับลั่วปิงเหอกดกับ กดกับพื้นและฟาดให้ตายที่เพิ่มมาก็มีแต่ค่าความฟินอยู่ดี ปิ้งปอง ประกาศประกาศข้อที่สองสถานการณ์พิเศษรออยู่ข้างหน้าภารกิจสำคัญกำลังจะปรากฏตัวขึ้นที่วัดเจ้าหัวขอให้ท่านเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการรับภารกิจหวังว่าท่านจะรับความเพลิดเพลินตลอดการเดินทางในครั้งนี้ ปองปิ้ง สองจุดศูนย์ มีการประกาศเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์พิเศษที่รออยู่ข้างหน้าซะด้วย จะว่าไปหมู่นี้ลั่วปิงเหอค่อนข้างทำตัวสนิทสนมแต่ค่าความฟินเวอร์กลับไม่เพิ่มขึ้นเลยประเด็นนี้เสินจิงเชียวนึกสงสัยมาตลอดไม่ใช่ว่าเขาหลงตัวเองหรอกนะแต่ด้วยสันดานของลั่วปิงเหอที่ขนาดถลึงตาไปด่าไป ค่าความฟินยังสามารถพุ่งปรี๊ดปรี๊ดแต่ช่วงนี้กลับไม่ได้เพิ่มขึ้นช่างไม่มีเหตุผลเสียเลยหรือเขาพลาดฟังการประกาศ อะไรไป เขาลองเปิดฐานข้อมูลดูค่าความฟินแบบไม่เพิ่มขึ้นมาเลยจริงๆด้วย พอเขาถามระบบก็ตอบว่า เนื่องจากในช่วงนี้ค่าความฟินเพิ่มขึ้นถี่เกินไปเพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรของระบบ ค่าความฟินจึงเปลี่ยนมาเป็นอัปเดตรายเดือนแทน หวังว่าท่านจะรับความเพลิดเพลินเต็มที่ ปองปิ้งปิ้งปอง เออเออมันคืออะไรวะเนี่ย อัปเดตรายเดือนเหรอเสิงจิงเชียวนึกสังหรณ์ว่ามันจะต้องเป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากแน่ๆ เขากำลังจะนึกทบทวนว่าในนิยายดั้งเดิม วัดเจ้าหัวมีเนื้อเรื่องสำคัญอะไร ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น จบตอนนะครับ อืมนี่ก่อนนะ ตอนนี้มันคืออะไรอ่ะ สาระสำคัญอยู่ที่ไหน กขอคอได้ไหม ก้างขวางคอ เออ นั่นแหละ ชื่อก้างขวางคอนี่ก่อนนะขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ